ค่ะ โอ้ยสวย โอ้ยเล่นฟินมาก สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมายำสไลม์แบบใหม่ล่าสุดค่ะ อันนี้จะเป็นกาวนะคะ ดูถุงแรกเลยเห็นไหมอันนี้เป็นสีอะไรคะน้องๆ สีฟ้าค่ะ สวยไหม นี่แต่ว่าสองอันนี้นะคะสองชิ้นนู้นจะเป็นกาวค่ะ นี่เลยเห็นไหมเดี๋ยวเราจะมาตัดแล้วก็ทำทีละอัน ถ้ายังไงเรามาเริ่มทำกันเลยสีฟ้านะคะ ตัดก่อน โอ้โอ นี่ค่ะ ซูมเข้าไปค่ะ นี่บีบออกมาค่ะ นี่เป็นสีฟ้าแบบนี้ อันต่อไปนะคะ เป็นสีออกม่วงๆใช่ไหมคะ เหมือนเยลลี่เยลลี่เลยนะคะ แล้วตัดเลย โอ้โอโอ้ เห็นไหมคะ สวยเหมือนน้ำทะเลเลยอ่ะ เหมือนกาแล็กซี่เลยค่ะ รวมกันแล้วสวยมากเลย สีต่อไปค่ะ เป็นสีเหลืองสะท้อนแสงนะคะ ออกเหลืองๆเนาะ นี่ โอ้ มันเหมือนเป็นเราทำสีทาเล็บเลยเนาะ <laughs> มันกระจายออกแบบนั้นเลยค่ะ อันนี้เป็นสีเขียวแต่ด้านในมีกากเพชรด้วยเห็นไหมคะ ตัดเลย คึบ โอ้โห มีกากเพชรด้วยอ่ะ สวยอ่ะ สีต่อไปค่ะ เป็นสีส้มสะท้อนแสง ตัดเลย นี่ให้เขาอยู่ตรงกลางสวย สีต่อไปนะคะ เป็นสีม่วงกากเพชรค่ะ ตัดเลย โอ้ มีม่วงตรงกลาง สวยอ่ะ เทแบบนี้แล้วสวยจัง สีต่อไปค่ะ เป็นสีใสๆนะคะ ใสกากเพชรค่ะ นี่มีความเป็นกากเพชรด้านใน ตัด ชึบ โอ้โห เราต้องเอากากเพชรไปให้หมดนะคะ เสียดายค่ะ โอ้ เป็นแอ่งน้ำเลยค่ะ สีต่อไปเป็นสีเขียวสะท้อนแสงค่ะ ตัดเลย สีสุดท้ายของวันนี้ค่ะ เป็นสีชมพูสะท้อนแสงนะคะ ตัด บีบ เสร็จแล้ว น้ำกาวนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมกันให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาผสมอันนี้อีกที อันนี้เป็นน้ำยาค่ะ น้ำยาทำสไลม์ ฉีดเลย โอ้โห เหมือนฉี่เลยเนาะ <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็จับๆค่ะ วนๆ หูยสวย เห็นไหม มันเป็นหลากสีอยู่ข้างในค่ะ นี่เห็นไหม โห มีทุกสีเลยค่ะ ค่อยๆจับขึ้นมา อู้ สวย นี่ค่ะจะปนกันแล้ว นี่ข้างในนี้สวยมากเลย ข้างในนี้มันจะออกเป็นม่วงๆฟ้าๆนะคะ น้องๆว่าจะออกมาเป็นสีอะไรคะ สีส้มหรือเปล่า เหมือนจะออกมาเป็นสีส้มๆเขียวๆค่ะ อุ้ยสวยอ่ะ ขยำ ขยำ โอ้โห มันเหมือน อ่า น้ำยาจะน้อยไปเห็นไหมคะ แต่ว่ามันจะมีความยืดค่ะ นี่ เราต้องนวดเขาให้เข้ากันก่อนนะคะ ถ้าได้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดู โห ป้าพาไปใส่น้ำยาเพิ่มแล้วนี่ <laughs> ไม่งั้นมันจะไม่ได้เบอร์นี้นะ ป้าพากลัวแข็งไปก็เลยไม่กล้าใส่น้ำยาเยอะ ไม่งั้นนะใส่เยอะกว่านี้แล้ว ดูสิ มันมีความยืดและแผ่บางมากๆนะคะ อันนี้เราได้เป็นสีอะไรคะน้องๆคิดว่า เหมือนคล้ายๆเป็นสีเนื้อเนื้อโอรสโอรสใช่ไหมคะ เราจะเอาอีกสองอันมาผสมรวมด้วย ดูสิจะได้สีอะไร อ่า อ่า เนี่ยเป็นดอกไม้ อันแรกเลยนะคะ โอ้ สีเป็นลุงๆอ่ะสวย ดู เราเขย่าออกมาค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะ เราได้งู เราได้งูสีเขียวกับสีชมพูมาค่ะ ดูค่ะ โอ้โห สวยไปอีก สวยไปอีกนะจ๊ะ นี่ค่ะ สีฟ้ากับสีเหลือง โอ้โห อันนี้จะสวยไปอีกไหมคะ มันเหมือนแบบอยู่ในกาแล็กซี่ สวรรค์ชั้นเจ็ดอะไรอย่างงี้ ดูดิ เขาทำยังไงให้มันสวยขนาดนี้เนาะ แล้วก็หอมมากด้วยนะคะ นี่ ยืด เห็นไหมคะ ยืด โอ๊ะ <laughs> ยืดแบบไหนพี่พา หลุดมือไปแล้วค่ะ โอ้ยสวย โอ้ยเล่นฟินมาก แก เนื้อฟินไปถึงไหนถึงไหนจ้า ดู หู น้องๆว่าปนกันแล้วจะเป็นสีอะไรคะ อย่าลืมนะคะ ข้างล่างเรามีสีเนื้อๆอยู่นะ โห ฟินมาก สุดๆจ้า ขอบสวยมากเลยอะ ดูดิเหมือนเป็นขอบทอง เป็นสีออกเขียวๆ ยังไม่ปนกันดีค่ะ ทำไม่ได้มันเยอะเกิน โห เวลามันมีเยอะๆแล้วมันฟินเนาะ โห สีออกเขียวโอรสแล้วเนี่ย ฟ้าฟ้าเขียวเขียวหม่นหม่นมึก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  อึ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  อือหือ อือหือ ฟินไหม โอ้ยเมื่อยเหมือนกันนะ ไม่เมื่อยไม่ได้นะ จะพาเมื่อยเหมือนกันนะ นี่ ถ้าใครอยากเห็นการยำสไลม์ ดี ไอ วาย แบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์รัวๆได้เลยนะคะ มีอะไรแนะนำใต้คลิปกันได้เลยนะ อะไรแปลกๆใหม่ๆนะ ที่น้องๆชอบเกี่ยวกับการทำของเล่นแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะแนะนำ Papapha กันเข้ามาเนาะ พูดคุยกัน เฮ้ยมันเป็นสีเงิน มันไม่ มันไม่ใช่ มันไม่สวยนะ มันเริ่มเป็นสีเงินแก ดำกับเงินน้ำตาลหมดหมด ต่างกันนิดนึง สีน้ำค่ำกับสีเงินเงิน ต่างกันนิดหน่อย มันมีความเป็นมุกไง มันก็เลยเป็นสีนี้ โอ้โห สวยอะ นี่สวยแล้วนะ ชอบแล้ว โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครกดติดตามแล้วยังไม่ได้กดปุ่มกระดิ่งนะคะ กดปุ่มกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะ เวลาพี่พาออกคลิปปุ๊บก็จะไปแจ้งเตือนน้องๆปั๊บเลย เนื้อแน่นมากดูสิ โอ้โห ประมาณเบอร์นี้ค่ะ แน่นสุดๆเลย แล้วปีใหม่นี้น้องๆไปเที่ยวไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอก Papapha นะคะ ส่วน Papapha นะคะ ไปเที่ยวที่เมืองกาญ ใครมาเจอกัน ก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้เลยนะคะ นี่ Papapha ไปแล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเนาะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ